สวัสดีค่ะครูเป้อาจารย์อาภาชินีมารอดผู้บริหารและผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามวันนี้ครูเป้มีข่าวดีสำหรับช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้โรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามโรงเรียนในเครือสถาบัน Studio Academy ร่วมกับสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและสมาพันธ์ K-Beauty ทั้งสามองค์กรเป็นหน่วยงานที่ช่วยในการส่งเสริมและผลักดันรวมถึงพัฒนาบุคลากรและธุรกิจด้านสุขภาพและความงามได้มีการจัดมอบทุนการศึกษาพิเศษให้กับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพหรือผู้ที่กำลังมองหาอาชีพหรืออยากทำธุรกิจด้านสุขภาพและความงามโดยมีการจัดมอบทุนการศึกษาพิเศษ ห้าพัน บาทให้แก่ผู้ที่สนใจอยากจะเรียนนวดสปาและความงามให้ลงทะเบียนขอรับทุนการศึกษาพิเศษ ห้าพัน บาทนี้ได้ที่ลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างนี้เมื่อลงทะเบียนแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมและรับเรื่องการขอรับลงทะเบียนเพื่อรับทุนการศึกษาพิเศษแต่ทุนการศึกษาพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่สนใจและตั้งใจอยากจะประกอบอาชีพอยากมีอาชีพหรืออยากทำธุรกิจจริงๆและหากคุณเป็นผู้ที่สนใจในอาชีพหรือธุรกิจด้านสุขภาพและความงามทุนการศึกษาพิเศษนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีในการต่อยอดและในการเริ่มต้นใหม่และพบกันนะคะ